พลังวิญญาณอะไรเนี่ย โคตรแข็งแกร่งเลย ไม่สิ นี่มันระดับพลังของปีศาจที่แข็งแกร่งเสียมากกว่า
พลังรุนแรงมากเลย ตาเฉียง พวกมันนี่แหละที่สร้างปัญหาทั้งหมด
พวกมันอีกแล้วเหรอ แย่แล้ว เร็วเข้า รีบหยุดพวกมันไว้
ได้ เดี๋ยวข้าจัดการเอง
ระวังตัวด้วยนะ มันอันตรายมาก
ช่างเป็นวงเวทที่วิเศษจริงๆ ตอนนี้เหมือนจะมีพลังวิญญาณอันมหาศาลอยู่ในตัวของข้า หยุดการกระทำของเจ้าเดี๋ยวนี้ อย่า ข้าบอกให้เจ้าหยุดยังไงเล่า โอ๊ย
ข้าบอกให้เจ้าระวังไงล่ะ ไม่เป็นไร ข้ากำลังไปช่วยแล้ว
โอ๊ย
อะ ถ้าข้าวิ่งช้ากว่านี้อีกนิดเดียว เจ้าได้เจ็บตัวแน่ๆ
แต่ว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น
ดูจากสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า บอกได้คำเดียวว่า สถานการณ์ไม่ดีแน่ๆ ผู้ชายคนนั้นกำลังจะถูกพลังแห่งความมืดครอบงำ
พี่ใหญ่ ท่านเป็นอะไรไป อ๋อพี่ใหญ่ กำลังโดนดูดพลัง ภาพตรงหน้าที่หลิงหลิงและต้าเฉียงได้เห็นทำให้เกิดความหวาดกลัวแก่ทั้งคู่ เพราะเพียงแค่อึดใจเดียว ก็ทำให้ศิษย์จากศาลาเขาแสงจันทร์เหลือแต่ร่างที่ไร้วิญญาณเสียแล้ว และในขณะนั้นเอง ดวงตาของร่างที่ถูกครอบงำก็จ้องมองมาที่หลิงหลิงและต้าเฉียง พร้อมกับบุกเข้ามาหาพวกเขาทั้งสองทันที วิญญาณชั่วร้ายนี่แข็งแกร่งเกินไปแล้ว
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอีกวะ ต้องวิ่ง ต้องซิ่ง ต้องแซด ให้ตายเถอะ เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนี่ย ระวังตัวเอาไว้ด้วยนะหลิงหลิง
ได้ หัวหน้า พวกเราคุมตัวได้แล้วขอรับ เป็นหน่วยที่6ของสำนักงานกำกับดูแลเองเหรอ ถ้ารู้ตัวว่าขี้ขลาดและอ่อนแอ ก็ถอยไป
ทำไมไปเลยถึงเป็นคนเจ้าเล่ห์ได้ถึงขนาดนี้
นั่นน่ะเหรอ ศิษย์พี่หก
เงียบๆก่อน อย่าเพิ่งพูดอะไรทั้งนั้น
เฮ้อ อ้าว จับมันให้แน่นๆกันหน่อย อ๋อ ใช่ แบบนั้นแหละ มัดมันไว้แน่นๆ แล้วเอาตัวมันกลับไปที่สำนักงานซะ ไง ต้าเฉียง ไม่เจอกันนานเลยนะ
เหรอ ไม่มีใครอยากจะเจอเจ้าหรอก
ฮะ ยินดีที่ได้รู้จักศิษย์พี่หก เป็นเจ้าจริงๆด้วย เจ้าคือศิษย์น้องเล็กที่ศิษย์พี่สองพามา เหมือนจริงๆ เจ้านี่มีลักษณะและนิสัยเหมือนกับศิษย์พี่สองมากๆ แต่ทำไมท่านเอาแต่พูดถึงศิษย์พี่สองล่ะ ข้าแค่อยากให้เขาออกมาจากเมืองเล็กๆ ตอนนี้เขาก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ไม่จำเป็นต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆอีก ชี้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  ทำไมความรู้สึกเหมือนว่าข้ากำลังจะตกเป็นเหยื่ออันโอชะเลย ข้าจะต้องทำอย่างไรดี ศิษย์พี่หก ข้าขอบอกท่านก่อนนะว่าข้ามาที่นี่ด้วยตัวของข้าเอง ไม่ได้ให้ศิษย์พี่สองพามาอย่างที่ท่านพูดเลย ข้าอาจจะพูดเกินจริงไปหน่อย ชี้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 จริงสินะ เขาไม่ได้อยู่ที่นี่กับเจ้าด้วยซ้ำ เขาแค่ส่งต้าเฉียงให้มาติดตามดูแลเจ้าก็เท่านั้น แต่ศิษย์พี่ใหญ่บอกว่าท่านเป็นคนเชิญข้ามาคนเดียวไม่ใช่หรอ
ไปเลย ข้าขอแนะนำให้เจ้าพูดออกมาทั้งหมด ไม่เช่นนั้น เจ้าอาจจะต้องระวังการแก้แค้นของคนในเมืองเล็กๆนี้ในอนาคตด้วย
ถ้าจะให้ข้าพูดตรงๆ ข้าก็ไม่รู้ว่าข้าจะรอจนถึงวันที่เจ้าว่าพวกมันจะมาล้างแค้นข้าได้หรือไม่ นี่มันเรื่องคอขาดบาดตายของคนในอาณาจักรโจเลยนะ และข้าก็ไม่รู้ว่าศิษย์พี่สองจะตายอยู่ที่ไหนด้วย ตัดภาพมาที่เซียวเฉิง หลังจากได้รับข่าวสารจากเหล่าหลิว หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือไปเหลยนั่นเอง มันก็รีบเร่งเดินทางไปยังจุดนัดหมายนั้นทันทีด้วยความเร็วสูง แต่ในระหว่างทางนั้นเอง สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ภูเขาลูกนี้ก็ไม่ได้กว้างใหญ่มากนี่นะ แต่ทำไมข้าถึงไปไม่ถึงสักที มันต้องเกิดเรื่องอะไรที่ไม่ดีขึ้นแน่ๆ นี่ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าเล่ห์นั่น ข้าคงไม่ต้องมาลำบากลำบนอยู่ที่นี่หรอก เฮ้ย ไม่เอานะนี่ไม่ใช่เวลาที่ข้าจะต้อง คงเลี่ยงไม่ได้แล้วสินะ
โอ้ยโอ้ยข้าเจออาหารเย็นชั้นยอดแล้ว
พอมามองดูใกล้ๆแล้ว มันตัวใหญ่เป็นบ้าเลย แต่ก็ ดีข้าจะได้ถอนขนของมันให้หมด แล้วเอาไปฝากศิษย์น้องหกซะ ในขณะเดียวกันทางด้านที่หลิงหลิงอยู่ จริงๆแล้ว เดิมทีข้าต้องการเชิญศิษย์พี่สองของข้าให้มาเข้าร่วมพิธีกรรมของสัญลักษณ์อันเป็นมงคลทั้งสี่รูปแบบนี้ เพราะสัตว์ประหลาดตัวสุดท้ายที่ได้ผนึกไว้ที่นี่คือ ราชาปีศาจแห่งนครรัฐทางใต้
ราชาปีศาจอย่างนั้นเหรอ เจ้าพูดจริงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ ข้าไม่ได้โกหกหรอกนะ ถ้าพูดถึงความแข็งแกร่งของราชาปีศาจตัวนี้แล้วก็อาจจะเทียบเท่ากับความทุกข์ยากเลยทีเดียว ข้าเองก็เกรงว่า แม้แต่หน่วยงานทั้งหกของสำนักงานกำกับดูแล จะระดมกำลังทั้งหมดมา ก็ใช่ว่าจะปราบราชาปีศาจตัวนี้ได้ ตอนนั้นข้าส่งจดหมายถึงศิษย์พี่สองก็เพื่อสิ่งนี้ แต่เขาไม่ตอบกลับมา ข้าก็เลยคิดไปเองว่า เขาคงไม่อยากมาที่นี่ แล้วหลังจากนั้นข้าก็ส่งจดหมายอีกฉบับหนึ่งมาเชิญศิษย์น้องคนใหม่ให้มาที่นี่ เพราะว่าข้าต้องการยั่วยุและบังคับให้เซียวเฉิงมาปรากฏตัวยังไงล่ะ นี่ท่านไม่ได้ชวนข้ามาที่นี่ เพราะว่าข้ามีพรสวรรค์อย่างนั้นเหรอ แต่ดูเหมือนว่าเจ้าจะตื่นเต้นกับเรื่องนี้มากเกินไปหน่อยทำให้ศิษย์พี่สองโกรธข้าไม่ได้เลย ชิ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  จริงๆแล้วข้าเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของแผนการของท่านเหรอ
ไปเลย เจ้านี่มันไร้ยางอายมากนะ ที่ใช้ประโยชน์จากศิษย์น้องเล็ก
มันไม่ใช่การหาประโยชน์จากศิษย์น้องเล็กหรอกนะ แต่มันเป็นสถานการณ์พิเศษมากกว่า และนอกจากนี้ข้าก็ยังเปิดโอกาสให้ศิษย์น้องเล็กได้พบกับประสบการณ์ใหม่ๆอีกด้วย แบบนี้ไม่ดีกว่าหรอ แต่ถึงแม้ว่าศิษย์พี่สองจะไม่มา ในตอนนี้ข้าก็พร้อมแล้วที่จะต่อกรกับราชาปีศาจ เพราะราชาปีศาจที่เพิ่งเกิดใหม่จะมีสภาพร่างกายที่อ่อนแอมากๆ ดังนั้นมันจะต้องหาใครสักคนมาเป็นภาชนะ และพร้อมกับระบายพลังทางจิตวิญญาณของร่างภาชนะนั้น เพื่อใช้ในการซ่อมแซมร่างของมัน แต่อย่างไรก็ตาม ผู้ที่ถูกครอบครองจะไม่ได้รับความแข็งแกร่งเหมือนกับราชาปีศาจหรอกนะ ฉะนั้นตราบใดที่ข้าใช้โอกาสนี้ควบคุม ผู้คนที่ถูกราชาปีศาจครอบงำเอาไว้ได้ มันก็เทียบเท่ากับว่าข้าได้กักขังราชาปีศาจเอาไว้ในภาชนะแล้ว และข้าก็ยังสามารถเอาชนะมันได้อย่างง่ายดายเลย แล้วอีกอย่างเครื่องรางเหล่านี้สามารถระงับพลังปีศาจของราชาปีศาจได้ และหลังจากที่ข้าจัดการกับปีศาจได้แล้ว มันก็จะไม่ส่งผลกระทบใดๆ กับร่างกายของผู้คนที่ถูกครอบงำอีกด้วย ดังนั้นก็เริ่มพิธีกรรมของสัญลักษณ์อันเป็นมงคลทั้งสี่รูปแบบนี้ข้าได้ส่งให้คนไปบอกหลายๆคนที่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับที่ตั้งของหนองน้ำและรอคนที่มีเจตนาชั่วร้ายมาทำหน้าที่เป็นภาชนะรองรับพลังงานของราชาปีศาจตนนี้ ชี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  ถ้าข้าไม่สามารถเอาชนะราชาปีศาจได้ ข้ายังจะสามารถเอาชนะ พวกภาชนะที่อ่อนแอพวกนี้ได้หรือเปล่านะ
เจ้าอย่ามาพูดอะไรโง่ๆนะ
จริงด้วยศิษย์พี่หกท่านคิดมากไปแล้ว โอ้ย ที่ข้าพูดทั้งหมดให้เจ้าฟังนั้น มันเรียกว่าการวางกลยุทธ์ เจ้าควรจะเรียนรู้จากสิ่งนี้เอาไว้บ้างนะ ฮะ เกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว
ให้ตายเถอะ เกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ย
นั่นมันตัวอะไร
แบบนี้ไม่ดีแน่
นั่นมันเป็นไปไม่ได้
โอ้ ให้ตายเถอะ